ครับผมกับผมเค้กและเอ้ย
มาผมกับผม
ผมธันวาและเค้กครับ
<laughs> แล้วสวัสดีค่ะงั้นก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เสียงที่จริงเราอายุ 20 แล้ว แต่เสียงอาจจะเหมือนเด็กหน่อยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นไฟในคืนหนึ่งโชว์
ปวดฉี่
ไปตลอดเลย ขอตัดต่อ
ไปฉี่ก่อนนะ
จนเค้กมาก่อนนะครับ
โอ้ไม่ต้องหรอกช่างปวดฉี่
กลัว อยู่เพื่อนหน่อย
กลัวจนปวดฉี่เลย
ไปขี่ก่อนไป ไอเสียงประกอบก็ไม่ต้องสนใจนะครับ ยายผมพูดไล่หมาอยู่ครับ หมาอยู่ข้างล่าง ถ้าใคร เล่น Clash of Clans สนใจมาอยู่แคนผมได้นะครับ ชื่อแคนว่าคนไทยไม่โกง แล้วผมจะฝากบอกคนที่ชื่อว่านายด้วยครับ เขาอยู่แคนเดียวกับผม ฝากบอกว่านายดูยัง ผมหมายถึงคนที่ชื่อนายนะครับ ไม่ใช่คุณ แล้วผมขอถามอะไรอย่างหนึ่ง เราอาจจะไม่ได้ค่อย แคสเกมเท่าไหร่นะครับ ทำไมคืนหนึ่ง มีแต่บันนี่ ช่วยบอกที ขอแค่นี้ครับ คุณเค้กมาแล้ว เค้กเขาเป็นน้องผมนะครับ วิ่งมาแล้ว
โอ้ย
ทำไมมันแหลกๆจังวะ
เขาปวดฉี่ตั้งแต่เล่น Clash of Clans แล้ว
หรอ เมื่อกี้เพิ่งเล่น Clash of Clans มานะครับ เดี๋ยว part ถ้าเราเล่น Five Nights สี่ชนะ ผ่านไปคืนสองนะครับ เราจะไปถ่ายเกมเศรษฐีกันแทนนะครับ รอ EP 3ครับ เฮ้ย ไม่ใช่ EP 4ครับ EP 3
อันนี้ Five Nights อ่ะเราชอบ cast มากเลยนะ แล้วเราจะ cast เกมนี้อะไรนักหนานะคะ
ไหนจะ Five Nights หนึ่งแม่งเสียตังค์โหลดไม่ได้ ท่านผู้ชมเลยไม่ได้ดูกัน ถ้าใครมีวิธีโหลดเกมแบบ ไม่เสียตังค์ก็ คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้นะครับ
แต่ไม่ใช่รุ่น iPhone เป็น Android ค่ะ
Android ของผม iPhone iPad
<laughs> เอาไว้ตรงนี้ดีกว่าไหมคะ
ใครมาครับไปดูนะครับ ดูเร็วครับ ดูให้ครับ
ไม่ต้องดู
นั่งเล่นตรงนี้เลยครับ
ตัวคอมปึ๊บไม่ใช่ จะให้ผมทำไง เดี๋ยวมันแบกขึ้นมาจะทำยังไง
ขอเป็นตอนจบ จะหาแค่ไหนมาดูกัน แพ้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 อีกแล้ว
อะไรนักหนาเนี่ย
ไปแล้ว